สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะเช้าวันนี้ก็พบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าจากคริสตจักรหัวกุญแจนะคะ ในเช้าวันนี้เองเราอยู่ในพระธรรม1โครินธ์นะคะ พระธรรม1โครินธ์บทที่7ข้อที่17จนถึง24นะคะ ในเช้าวันนี้ที่เราจะมาศึกษาด้วยกันแล้วก็รับพระพรร่วมกันนะคะ ใน1โครินธ์บทที่7นะคะ ข้อ17จนถึง24นะคะ พระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวไว้อย่างไรนะคะ อย่างไรก็ตามองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานฐานะแก่แต่ละคนอย่างไร เมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกให้ เขามาแล้ว ก็ให้เขาดำรงอยู่ในฐานะนั้น ข้าพเจ้าขอสั่งให้คริสตจักรทั้งหมดทำตามดังนั้น มีชายคนใดที่พระเจ้าทรงเรียกเมื่อเขาได้รับ รอยเข้าสุนัขแล้วหรืออย่าให้เขารบรอยนั้นเสีย หรือมีชายคนใดที่พระเจ้าทรงเรียก เมื่อเขามิได้เข้าสุนัขหรืออย่าให้เขาเข้าสุนัขเลย การที่เข้าหรือไม่เข้าสุนัขไม่สำคัญอะไร แต่การประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้านั้นสำคัญ ให้ทุกคนอยู่ในฐานะที่เขาอยู่ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกนั้น พระเจ้าทรงเรียกท่านเมื่อยังเป็นทาสอยู่หรือก็ไม่เป็นไร จริงอยู่ ถ้าท่าน จะสามารถไถ่ตัวออกได้ ก็ควรไถ่ดีกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ดี ผู้ใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกเมื่อยังเป็นทาสอยู่ ผู้นั้นเป็นเสรีชนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฝ่ายคนที่รับการทรงเรียกเมื่อเป็นเสรีชน คนนั้นเป็นทาสของพระคริสต์ พระเจ้าทรงซื้อท่านด้วยราคาสูง อย่าเข้า เป็นทาสของมนุษย์เลย ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ท่านทุกคนดำรงอยู่ในฐานะอันใด เมื่อพระเจ้าทรงเรียกก็ให้ผู้นั้นอยู่กับพระเจ้าในฐานะนั้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระเจ้าเช้าวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่า จง ถวายเกียรติพระเจ้านะคะ จากฐานะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ในตอนนี้เองนะคะ คริสเตียนชาวโครินธ์ก็ถูกแวดล้อมด้วยการล่อลวงทางเพศนะคะแม้ ในหมู่คนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะคะ เมืองโครินธ์ก็ยังขึ้นชื่อนะคะในการผิดศีลธรรมทางเพศและโสเภณีในเทวสถานนั่นเองนะคะ ชาวโครินธ์นะคะก็ได้เขียนจดหมายมาถามอาจารย์เปาโลเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต การ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคริสเตียนว่าควรจะทำอย่างไรแบบนี้ได้ไหมนะคะและปัญหาในคริสตจักรนะคะคริสตจักรโครินธ์เองก็กำลังวุ่นวายนะคะเพราะความไร้ศีลธรรมของวัฒนธรรมรอบด้านนะคะคริสเตียนชาวโครินธ์จึงสงสัยว่าพวกเขาควรทำอย่างไรนะคะ เพราะ ในขณะนั้นก็ยังมีผู้ที่เกลียดชัง ชาวโครินธ์อยู่นะคะ กับสถานะที่ ผู้เชื่อในพี่น้องชาวโครินธ์ที่เป็นอยู่นะคะ ก็มีคำถามมากมายนะคะเช่นแต่งงานดีหรือไม่ดีนะคะหรือถ้ามีคู่สมรสแล้วนะคะ สามีหรือภรรยาคนใดคนหนึ่งไม่เชื่อพระเจ้าควรจะหย่าไหมเพื่อที่เขาจะมารับใช้พระเจ้าได้นะคะแล้วก็คนโสดหรือแม่ม่ายเนี่ยควรโสดต่อไปไหมหรือว่ายังไงนะคะก็ได้เขียนจดหมายมาถามอาจารย์เปาโลต่างๆนะคะแต่สิ่งที่ <coughs> เราเห็นนะคะการแต่งงานหรืออยู่โสดนะคะเป็นของประทานอย่างหนึ่งจากพระเจ้านะคะไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีศีลธรรมที่ดีไปกว่ากันนะคะวิถีชีวิตทั้งสองแบบนั้นต่างก็มีคุณค่าในการกระทำนะคะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จได้เช่นกันนะคะจากคำถามหรือว่าเมื่อเรามีโอกาสได้อ่านในบทที่ 7 ทั้งบทนะคะเราจะเห็นว่าจากคำถามต่างๆที่พี่น้องชาวโครินธ์นั้นได้ถามอาจารย์เปาโลขึ้นมานะคะเราจะเห็นว่าผู้เชื่อชาวโครินธ์เองอยากจะที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตทั้งหมดโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา เปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงที่อยากจะรับใช้พระเจ้าเพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้มากที่สุดนั่นเองนะคะแต่กับสถานะหรือว่ากับสภาพที่เขาเป็นอยู่ณตอนนั้นบางคนก็แต่งงานแล้วบางคนก็ แต่งงานกับผู้ที่ไม่เชื่อนะคะบางคนก็อยู่โสดบางคนก็เป็นม่ายนะคะฉะนั้น จากในนี้เองเขาจะต้องทำอย่างไรนะคะจากพระวจนะในวันนี้เองที่เราได้อ่านไปนั้นนะคะเมื่อเราใคร่ครวญดูแล้วนะคะเราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลเองได้หนุนใจพวกเขาและได้แนะนำพวกเขาว่าพวกเขาควรเป็นคริสเตียนที่ที่ ตนเองอยู่ นะคะนั่นก็คือฐานะที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถรับใช้หรือทำงานของพระเจ้าได้นะคะและสำแดงความเชื่อของเราได้นะคะไม่ต้องเลิกกันไม่ต้องหย่ากันเลยนะคะเพราะคู่สมรสที่ ไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะไม่ต้องหย่ากันเลยนะคะแต่สามารถรับใช้พระเจ้าต่อไปได้แต่เราสามารถซึ่งอาจจะมีคำถามมากมายแต่ว่าในที่นี้อาจารย์เปาโลก็หนุนใจว่าเราสามารถอยู่เพื่อพระคริสต์ได้นั่นก็คือ กับฐานะที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้บางคนหย่าร้างนะคะเราก็สามารถมีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้นะคะ คนที่เชื่อพระเจ้าก็ควรจะทำไมคะนำคู่สมรสมาเชื่อพระเจ้าได้นะคะก็เป็นการประกาศกับคนใกล้ชิดกับคนในครอบครัวทำให้เกิดผู้เชื่อใหม่เกิดขึ้นนะคะอาจารย์เปาโลหนุนใจให้เรานะคะหนุนใจให้เราที่จะพอใจกับฐานะหรือว่าพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ปัจจุบันพอใจกับสิ่งที่ สถานภาพนะคะที่พระเจ้าให้เราเป็นนะคะฉะนั้นให้เราที่จะดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้านะคะในแต่ละวันนะคะแล้วพระเจ้าจะสำแดงให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไปนะคะในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะคะเชื่อว่าพระวจนะในเช้าวันนี้จะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นเราไม่จำเป็นแน่นอนว่ามนุษย์เราไม่มีใครที่สามารถเป็นคนที่เพียบพร้อมได้ดี 100% นะคะทุกคนอาจจะมีข้อบกพร่องต่างๆแต่เราจะปรับปรุงไปด้วยกันแต่ไม่จำอย่างที่พระวจนะในเช้าวันนี้ที่บอกว่า ถ้าเราแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อแล้วเราจะต้องหย่าไหมไม่จำเป็นเลยนะคะแต่เราก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์แล้วก็รับใช้พระเจ้าต่อไปได้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านที่จะใช้ชีวิตของตัวเองกับ ปัจจุบันนะคะที่ตัวเองอยู่ในฐานะอะไรนะคะเราก็จะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะเราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้เองที่หนุนใจเราที่เรานั้นจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ในแต่ละวันไม่ว่าลูกทั้งหลายนั้นจะอยู่ในสถานะใดหรือว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตามไม่ว่าจะโสดหรือว่า เป็นแม่ม่ายหรือว่าจะมีคู่สมรสแล้วหรือว่า พี่น้องหลายท่านเองอาจจะมีคู่สมรสที่ไม่รู้จักพระเจ้าแต่พระองค์เจ้าค่ะลูกทั้งหลายจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อที่จะนำ คนในครอบครัวนั้นมารู้จักพระเจ้าอีกด้วยเช่นกันขอพระเจ้าโปรดทรงนำในชีวิตของลูกทั้งหลายขอพระคุณความรักโปรดทรงอวยพระพรพี่น้องของเราทุกท่านที่จะได้รับการทรงนำที่มาจากพระเจ้าขอบคุณพระองค์เราขอฝากมอบการดำเนินชีวิตของเราไว้กับพระองค์ขอพระองค์นั้นโปรดทรงนำชีวิตของ ลูกทั้งหลายต่อไปอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ